ฮาว หมาล่าเนื้อแห่งตระกูลบัสเกอร์วิล วิกกิวาน บัสเกอร์วิล จากคำเล่าขานของฮาวผู้ภักดีต่อครอบครัวและบิดา เขาถูกกล่าวหาและใส่ความว่าเกี่ยวข้องกับปีศาจ นำมาซึ่งโทษประหารชีวิตด้วยกิโยติน เขายื่นคำสัตย์ณแท่นประหาร หากชีวีข้านี้หวนคืนอีกหน กิจยามเสร็จกิจออกล่า ข้าจะไม่อยู่เยี่ยงหมาจนตรอก ที่ไหนเนี่ย ตัวหนักชะมัด รอบข้างก็เสียงอึ้งไปหมด ไม่จริงนะ อย่าบอกนะว่า นรก คฤหาสน์ตระกูลบาสเกอร์วิล ไอ้พวกขยะไร้ประโยชน์ หัวหน้าตระกูลบาสเกอร์วิล ฮิวโก้ เลอ บาสเกอร์วิล ไม่มีเด็กคนไหนดูพิเศษเลยสักคน ดูแล้วครั้งนี้เหมือนจะมีแต่พวกขยะ หืม ขยะชิ้นนี้ดูจะสงบปากกว่าใคร ย้ายเด็กนี่ไปที่แหล่งกำเนิดศัสตราซะ ครับท่านหัวหน้า ตัวการที่ใส่ร้ายและสั่งประหารข้า ฮิวโก้ เลอ บาสเกอร์วิล นี่มันฮิวโก้ที่ดูอ่อนเยาว์ลง เข้าใจแล้ว ข้า วิกกิวาน บาสเกอร์วิล ย้อนเวลากลับมาเป็นเด็กอีกครั้ง ชาติก่อนข้าใช้ชีวิตดั่งหมาล่าเนื้อ เป็นลูกนอกสมรสที่ถูกเคี่ยวกรำสภาพแวดล้อมอันโหดร้าย ฮาวต้องอุทิศตนต่อภารกิจที่ได้รับ ลอบสังหาร โจรกรรม ซุ่มโจมตีข่มขู่ ฮาวต้องแบกรับภารกิจสกปรกนี่ทั้งหมด ทุกอย่างเพียงเพื่อทำให้ตระกูลบัสเกอร์วิลเรืองอำนาจที่สุดในบรรดาเจ็ดตระกูล เหตุผลที่ข้าภักดีนั้นง่ายมาก ข้าต้องการการยอมรับจากตระกูลและฮิวโก้ 10 ปีหลังจากประตูสุสานปีศาจได้ถูกเปิด สงครามระหว่างปีศาจและมนุษย์จบลง โดยที่ชัยชนะเป็นของมนุษย์ รางวัลของตระกูลฮาวผู้ภักดีที่อุทิศชีวิตคือการบั่นคอ เสร็จนาฆ่าข้าศึก เสร็จศึกฆ่าขุนพล ยามเสร็จสิ้นภารกิจก็ทำร้ายบุคคลสำคัญที่เคยช่วยเหลืองานของตน มีเพียงเหตุผลเดียวที่ข้าถูกประหาร นั่นคือความจริงที่ว่าฮาวรู้มากเกินไป ข้าจะไม่ใช้ชีวิตแบบนั้นอีกแล้ว ข้าอยากจะแก้แค้นมันซะเดี๋ยวนี้ แต่ร่างกายเด็กทารกแบบข้า ข้าทำอะไรได้สักอย่าง แต่การถูกย้ายไปแหล่งกำเนิดสตรา ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะแข็งแกร่งขึ้น ในตอนนี้ข้าต้องแข็งแกร่งขึ้น แหล่งกำเนิดสตรา เด็กที่เกิดมาในสกุลบัคเกอร์วิลต้องเผชิญบททดสอบหนึ่ง เหล่าเด็กน้อยพวกนั้นจะถูกโยนเข้าไปในวงกตสตรา หากผ่านไปได้ต้องมุ่งหน้าสู่แม่น้ำสติ๊กเพื่อทดสอบคุณสมบัติ แม่น้ำสติ๊กเป็นแม่น้ำในตำนานที่เล่าขานกันว่าจะเปลี่ยนร่างกายเด็กให้เป็นเหล็ก อย่างไรเสียจำนวนผลที่สามารถเกิดขึ้นนั้นมีจำกัด เพื่อให้ไปถึงแม่น้ำสติ๊ก เหล่าเด็กๆจะต้องฝ่าคมดาบที่ล้อมรอบเป็นเกลียว ชาติก่อนข้าถูกไล่จึงทำให้ไม่ได้รับผลนั้น แต่ครั้งนี้มันจะต่างออกไป ข้าจะรับพรแม่น้ำสติ๊กให้นานที่สุดตราบเท่าที่ข้าจะทำได้ น้ำกำลังซึมลึกผ่านรอยแผลเข้าสู่ร่างกายและกระดูก การเริ่มต้นที่ดีนับเป็นการสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ ข้าต้องอดทนให้นานที่สุด ไม่ว่าจะเจ็บปวดแค่ไหน ข้าต้องทนให้ได้ นายน้อย ท่านต้องขึ้นมาได้แล้วครับ ถ้าอยู่ในน้ำนานกว่านี้ มีหวังนายน้อยไม่รอดแน่ครับ พาขึ้นมา พาขึ้นมา รีบพาขึ้นมาเร็ว ฮ่าฮ่าฮ่าแบร์รี่มอร์ เด็กนั่นอยู่ในน้ำนานแค่ไหนแล้ว ราว 7 นาทีครับ หัวหน้าพ่อบ้านตระกูลบัคเกอร์วิล จอห์น แบร์รี่มอร์ 7 นาทีงั้นเหรอ ไม่รอดแล้วมั้ง หัวหน้าครับ ไอ้หนู ขึ้นมาได้แล้ว เสียงฮิวโก้นี่ คิดว่าข้าจะยอมขึ้นไปง่ายหรือไงวะ ข้าต้องซึมซับพลังให้มากกว่านี้ ข้าต้องอดทน อดทน อดทนหน่อย ทนหน่อยสิวะ ดูไอ้เด็กนี่สิ แค่อยู่ในแม่น้ำสติกก็ยังไม่พอใจ นี่แกดื่มมันเข้าไปอีกงั้นเหรอ นี่แกฟันขึ้นแล้วด้วย ไอ้เด็กนี่ชื่ออะไร นายน้อย วิกกี้วานบัสเกอร์วิลครับ วิกกี้ เหมือนว่าลูกชายจอมโลภของฉันถือกำหนดแล้วสินะ สุขสมให้เต็มที่ ตอนที่ยังทำได้อยู่ไปเถอะ สุขสมให้เต็มที่ตอนที่ยังทำได้อยู่ไปเถอะ ฮิวโก้ เพราะข้าจะใช้เวลานี้แอบลับคมเขี้ยว และเมื่อเวลานั้นผู้เป็นนายเช่นท่านจะถูกข้าสะบั้นคอ ยามนั้นตระกูลบัคเกอร์วิลจะเหลือเพียงแค่นาม ด้วยน้ำมือของข้า วิกกี้วานส์ บาสเกอร์วิล จบตอนที่ 1